โยทุกคนแบบ เก้าสิบเก้า คืนได้อัปเดตปีศาจกวางตัวใหม่ที่ช่วยเราตัดต้นไม้ได้ <laughs> แต่วันนี้ผมจะมาสุ่มทีมแล้วเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดโดยที่ห้ามตายมีคนบอกผมว่าถ้าสุ่มทีมเนี่ยเราจะเจอพวกปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ Peace Joy Emoji on Peace โอเคโอเค come come my friend <laughs> อยู่ๆก็เรียกเพื่อนแล้วอ่ะ ตอนนี้เราเนื้อตัวหอมที่สุดในเซิร์ฟเลยเนี่ย เราหกร้อยคืนนะครับ มีแต่คนมารุมล้อม เดี๋ยวเราจะสร้างห้องสักห้าคนนะครับว่ามันจะวุ่นวายแค่ไหนโอ้โหมาขอกันเล่นด้วยกันเต็มเลยนะอ่าปั๊บปั๊บปั๊บ go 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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาแล้วนะครับห้าคน นี่เป็นปีศาจกวางตัวใหม่ด้วย มานะครับ เรามาดูนะว่าไอ้ห้าคนนี้มันจะทำอะไรให้เราหรือเปล่า มีคนยืนนิ่งไปแล้วนะครับหนึ่งคน โทรศัพท์อาจจะกำลังโหลดอยู่ก็ได้นะ ขยายกองไฟนะครับ เราต้องช่วยกัน ผมว่าเขาน่าจะหวังให้เราแบกอยู่นะครับ เราจะไม่ตัดไม้แล้วทุกคน เราจะปล่อยให้เด็กๆเขาตัดไปนะครับ เราจะไปสำรวจโลกหาของก่อนนั่นแหละทุกคน เราจะได้มีของ โอ๊ยใคร add เพื่อนเรามาทำไม ผมจะรอดถึงกี่วันวะ <laughs> ร้อยวันนี้ก็บุญแล้วนะครับทุกคน อยู่กับพวกเนี้ย อ้าว ทุกคนเห็นไหมไอ้เชี่ยนี้วิ่งมากระโดดพีทคัตนะวิ่งมาขอดาบเรา แล้วเราเปิดกล่องอยู่แล้วมันก็แบบอ่ะกลัวมันคืนนะครับกลัวมันคืนอันนั้นนั่นนั่นนั่นอุ้ยมันมันได้มันได้นั่นหรอกระเป๋าใหญ่เออดีดีถือว่าทีมเวิร์กนะครับทำงานเป็นทีมอู้อะไรอ่ะที่บูชายันหรออะไรวะเนี่ยทุกคนตรงเนี้ยยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับอู้ อะไรเนี่ย เราห้ามตายนะครับเล่นกับพวกนี้ต้อง save ตัวเองด้วยอะไร คืออะไรอ่ะทำอะไรได้วะทุกคนเหมือนจะเก็บได้อย่างเดียวถือน้ำมันไปด้วยนะครับเอาไปเอาไปให้เพื่อนเดี๋ยวจะช่วยกันขยายกองไฟนะครับ ขอไม่ได้นะเข้าเครื่องย่อยได้ไหมไม่ได้ด้วยมันทำอะไรได้วะแล้วเพื่อนเราไม่มาขยายกองไฟกันแล้วหรอแล้วคือทิ้งหน้าที่กันเลยห้าคนไม่มาขยายกองไฟสักคนเฮ้ยมามาแล้วหนึ่งคนนี่ไงว้ายนี่ไงตัวใหม่ ไอ้หนูเอาไปส่องไฟใส่มันทำไมอ่ะโอ้ไปเลยอ่ะผมคิดว่าเราควรครับแบบให้พวกนี้ก่อนนะครับ อ่ามีแบบกันหน่อยเอาอะไรดีเอาดูวันเวลาก่อนนะครับเราตั้งให้มันสวยๆนะทุกคนอ่าตั้งตั้งมุมนี้เราต้องพิมพ์ก่อนนะว่าอ่าเรเวลเดี๋ยวนะผมต้องคุยกับเด็กอังกฤษเหรอวะเนี่ย go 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 เร็ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราเราท้ากระต่ายไปแรกก่อนนะครับอ่าเอาเอาถุงเลยทุกคนเอาถุงเลยอู้มันมีอะไรตรงนี้แบบด้วยเราไปล่าหมาป่านะครับ หาหาหนังหาหนัง โอ้นี่ไงเจอหนังด้วยโอเคไปแลกเลยนะครับคือผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมบางคนเขาชอบ craft ที่วางของนะแบบเป็นชั้นวางของส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะไอ้ขวานเห็นนะเพื่อนเราเริ่มขยับขยายกันแล้วโอ้มันดีมันดีตรงที่ว่าเราสามารถเห็นได้ว่าใครไปเปิดกล่องทองมาแล้วนะครับเราสามารถไปเปิดได้ด้วยตรงนี้มีอะไรนะครับอันนี้มันเหมือนจะเป็นปราสาทนะครับทุกคน โอ้แต่ยังไม่มีใครตายนะคืนที่สอง โอ้ยผมคงไม่ได้จะตาย ที่เหลือก็สบายนะครับพวกนี้มันฟันได้อยู่หน้าไม้มันยิงกระไวมากเลยหน้าไม้อาวุธใหม่เหรอวะเนี่ย ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าไม้โอเคคืออะไรโอ้ยต้องเอาอะไรมาใส่แน่นอนผมว่าน่าจะไอเสียงแดงนะครับไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ยเสื้อเสื้อ เค้กเพราะแมงป่องมันน่ารำคาญมากเลยอู้อะไรเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยมันติดไฟได้ด้วยเหรอ แบบนี้ก็สบายดิทุกคน <laughs> เดินไฟเผาตายเหมือนแช่ออนเซ็นเฮ้ยกลางคืนกำลังมา เคลียร์นะครับตรงนี้ชุดพยาบาลโอ้หมดแล้วไปก่อนนะครับไปก่อนมืดด้วยผมจะโดนเซ็ตจ่อไปเนี่ยอยู่ในป่าคนเดียวขอให้มันตัดไม้เราสักหน่อยก็ยังดีนะครับ <laughs> ขยับขยายดีเนี่ย โอ้มันยังไม่ไปช่วยเด็กกันเลยอ่ะไอ้พวกเนี้ยช่วยเด็กกันช้ามาก เนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยทำไมไม่ยอมมาช่วยกันอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเราให้คนนึงเอาเด็กกลับบ้านไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีอาวุธคนเดียวก็ได้นะทุกคนแบบเพื่อนๆไม่มีอาชีพกันนะครับเราเจอเด็กอีกคนนึงแล้วทุกคนโอ้โหหมาป่าเยอะมาก มีหนังหมาป่าไฟฟ้าหลบด้วย โอเคเกลี้ยงนะครับโอ้โหตรงนี้แบบเศษเนื้อเต็ม <laughs> เราได้ตัวแบกเลยวะเนี่ยทุกคน ไปกลับบ้านกันเดี๋ยวเนื้อกลับไปฝากเพื่อนด้วยนะครับแต่กองไฟยังไม่ไปถึงไหนเลยอะไม่มีใครทำกองไฟเลยเอามันไม่ยอมเอาเด็กมาวางเหรอเนี่ยมันได้เด็กไปจากในกระเป๋ามันไม่ยอมมาวางวะทุกคนโอ้มึนกันจังวะเนี่ยผมให้จำได้ว่าผมให้คนผู้หญิงไปนะครับเราเจอลางโจรดันเจียนพูดแต่เพื่อนเรามีเกาะดีแล้วแต่ผู้หญิงนั่นไปไหนอ่ะมันหายหัวไปไหนไม่ไม่ตัดไม้กันเลยอ่ะโอ้มันทำอันนี้เป็นรั้วกันโอ้ แต่กองไฟไม่เวลห้าก็ไม่ได้เนี่ยเนี่ยมันเจอเด็กแค่หนึ่งคนนะครับเพราะมันไม่ยอมมาอีกคนมาวางผมไม่น่าฝากไว้กับแม่งเลยแล้วเรามาขยายกองไฟให้พวกนี้นะครับอันนี้ยืนนิ่งไปแล้วนะครับเนี่ยนิสัยเสียมากนะพอเล่นแล้วยืนนิ่งนี่ทำไมไม่เอาเด็กมาวางน้อยพวกนี้มันยังจะพีทคาตานะอีกนะคุณนายเหรออ๋อมันอยากได้คุณนายไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ไรน้องคือว่าคืนนี้โจรมาบุกใครจะเป็นคนดูแล นี่ไงมันมาแล้วโอ้ยแล้วมันเอาเด็กไปไหนอะอ๋อนี่มันทิ้งเด็กไว้นี่ไอ้ห่าโอ้โหว่าจะเอามาคืนนะครับเอาจัดการกันเองเลยกองไฟผมเลเวลห้าสักทีช่วยเด็กคนที่สามดีกว่านะครับปล่อยเพื่อนมันอยู่อย่างนี้ไปแหละทุกคนเรากล้าออกนะครับเวลากลางคืนคงไม่น่ากลัวนะเพราะว่าอีกแค่สามสิบวิก็จะเช้าแล้วอยู่ในเอจ้าเด็กมันหลงมาไกลยังวะ เฮ้ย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 เสียงเสียงอะไรอะโอเคนะครับตอนเช้า โอเคปืนไรเฟิลเป็นหมีด้วยนะครับเวลาคิวอยู่ทุกคน อุ้ยกัดแรงมากอย่าตายเราอย่าตาย ว้าย เนี่ยทุกคนผมตายคนแรกเลย สิบเอ็ดคืนนะครับผมตายห่าประมาทมากผมไปให้หมีกัดแต่ขอเล่นต่อกับพวกนี้หน่อยหรือที่ว่าจะมีใครสักคนตายหรือเปล่า โอ้ยนี่ไงโอ้โหตรงนี้ตรงนี้ปลอดภัยปะเนี่ย ไปเยอะได้ก่อนนะครับ โอ้โหได้อะไรเนี่ยหนามแต่ผมหิวตอนนี้ทุกคนเราหิวเราจะมืดด้วยไงเบอร์รี่ไม่มีเลยหรอแถวนี้นู่นนู่นนู่นเบอร์รี่ข้างหน้าอ้าย กินโอ้ยรอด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 อยู่รอดอยู่กินอ้าวมีคนตาย <laughs> ไอ้นั่นตายนะครับ คืนนี้เริ่มตัดไม้ <laughs> มันทำท่าเดินอ่ะไอ้ท่าขีดแล้วมันตายไกลไกลเราอาจจะเจอปีศาจแพ้ตัดไม้ก็ได้นะครับแล้วแม่งตายโคตรไกลเลยชุบชุบมานะครับ ร้องไห้เลยอ๋อโอเคเราบุกอันนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้เลเวลหนึ่งอุ้ยเลเวลหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้ยก็ยังเยอะเลยออกมาเพื่อนเดี๋ยวตายห่า เดี๋ยวเอาดาบไปฟันดีกว่านะครับ ยังไงก็ต้องใช้ปืนนะผมว่าไอ้พวกเนี้ย สวยเพื่อนมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว เฮ้ประตูเปิด ไปแล้ววุ้ยกระสุนหมดนะครับแล้วปล่อยให้เพื่อนบุกไปก่อนนะมันน่าจะนานนะครับมันสี่ชั้นน่ะเอ้าเพื่อนตายมันตายนะไอ้คนเดิมตายด้วยนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับอ่าเรียบร้อยกองไฟเราอันนี้แล้วตัวอะไรมาวะตัวอะไรอ่ะอ๋อปีศาจกวางอ๋อมันยังอยู่หรอคิดว่าไม่อยู่แล้วไอ้พวกนี้มันไม่ยอมทำหม้ออัตโนมัติกันเลยเนี่ยว่าเราอาจจะต้องทำให้นะครับยังอยู่ครบนะทุกคนห้าคนยังไม่มีใครออกนะครับอาจจะแบบเพิ่งเล่นไงสักพักผมว่าไม่น่าจะออกกันนะครับงอมไปนะครับไปหาเด็กกันดีกว่า โอ้โหเหลือสองตัวต้องการกระสุนอีกอุ้ย อุ้ยทุกคนผมวิ่งแล้วผมจะตายนะครับโอ้โหหมีสองตัวโอ้โหแล้วมันไม่ตายอยู่ข้างบนนั่นน่ะแม่งไม่มีใครไปช่วยมันเลยนะครับมันร้องไห้พีซพีซ พีซแอคจิต มันร้องให้เราช่วยด้วยนะครับไอ้คนนี้มานะครับเรามาช่วยเด็ก แตก โอเคสวยโอเคมาเลย หมาป่าเต็มเลยเรียบร้อยมีคนตายหนึ่งคนโดนโดนโดนตายตายตายมันตายเรียบร้อยตายอีกหนึ่งนะครับ <laughs> เหลืออยู่สี่คนแล้วนะครับออกไปหนึ่งโอ้ยมันเอาไม้ไม่เปลืองกับอะไรก็ไม่รู้นะครับงี่เง่ามากเลยนี่คืออารยธรรมที่พวกเขาสร้างกันนะครับผมไม่ได้แตะต้องเลยเนี่ยนี่คือ <laughs> คือหม้อทำอ่าอัตโนมัติเหรอนี่มันต้องมีขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเอ้าเข้ามาแล้วนะครับมีครบห้าคน นี่รักนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมตัดไม้ปลูกสวนให้มันก่อนแล้วกันมันดูเล่นไม่ค่อยเป็นกันมากเลยพวกนี้มาแล้วมาคนตัดไม้ผมนะครับตัดไม้แล้วตัดไม้ให้เร็วตัดไม้ให้เร็ว มาเร็วมามาตัดไม้มาตัดไม้ โอ้โหเช้าก่อนทุกคนโอ้โหมันควิดเลย ไป เฮียตกใจหมดไอ้เฮียเฮ้ยจะโผล่ก็โผล่มาเลยนะมึงอะตัดไม้ตัดไม้ให้กูตัด เออตัดไม้ให้เราหนึ่งต้นครับว้าคือกับคนดีกว่าทุกคนปัญหาก็คือไม่ได้มาหาอะไรกันเลยนะครับโอ้โหลำบากชิบหายเลยทุกคนร้อยคืนนี้ผมไม่น่ารอดแล้วนะครับผมตายไปเมื่อกี้ไง มาดิเจ้าหมี โอ้ยหมา โอ้โหไม่ drop อีกแล้วเราจะปล่อยเพื่อนเราสู้กับลังโจรมาทุกคนดูซิว่าพวกนี้มันจะทำอะไรกันไหมแอบแอบตรงนี้นะครับทุกคนมันล่อใส่แถบอยู่นะคุณมันฉลาดอยู่สู้ไหวกันอยู่เอ้าแต่เนอะเมื่อกี้อะไรกันตายกันอีกแล้วโอ้ยเหลือจะเชื่อทีมนี้จริงๆคือพวกนั้นมันยังไม่มาบุกตรงนี้กันเลยผมไม่รู้ว่าเขารู้กันหรือเปล่านะ <laughs> ว่าบุกได้หรือว่าแบบขี้เกียจ โอเค มีหมวกใหม่มาด้วย โอ้โหแล้วมันมาสปาวเลยตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหแล้วทั้งวันทั้งคืนมึงอยู่แต่บ้านกันเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยมันมีอาหารให้เราอยู่โอเคโอเคเรามาดูการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะครับอันนี้นะครับเด็กขี้แงคนนี้เป็นคนที่พิมพ์เยอะที่สุดวันที่หกสิบสองเขาออกล่าอาหารแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อซุปอ่า แย่งแย่งแย่ง <laughs> แย่งไปดูคนต่อไปนะครับคนนี้กำลังต่อเติมบ้านนะครับโอ้โหเราไม่มันใช้เท่าไหร่วะทุกคนมึงอยากรู้มากเลยเนี่ยโอ้ใช้เหล็กโอ้ไม่ใช่ใช้ไม้นะครับเพราะว่ามันขี้เกียจไปตัดไม้กันเพราะว่าเหล็กเนี่ยผมเป็นคนไปหามาโคตรเยอะเลยเหล็กอะ แต่เอาเหล็กกูไปใช้โคตรไม่เป็นประโยชน์เลยโอ้มีแมงมอสด้วยเหรอทุกคนแมงมอสทางภูเขาไฟเปิดกล่องเปิดกล่องได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้อะไรวะเนี่ยอันเนี้ยโอ้อันนี้เป็นที่เขาบูชายันกันนะครับ เช็ดแม่มกองไฟจะดับอยู่แล้วคือมันไม่ตัดไม้จนกองไฟจะดับผมจะปล่อยให้กองไฟแม่งดับไปเลยนะทุกคนคืนนี้นะครับมีโจรบุกมาแล้วนะครับดูซิว่ามันจะเอาชีวิตรอดกันได้หรือเปล่าเราจะเดินล่อมามานี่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  มานี่มานี่โอ้ยผมจะตาย อืมถือว่าแจ่มนะครับมันตีทะลุกำแพงได้หรอ โอ้ อ๋อโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วทำไมผมโดนตีวะหมดหมดแล้วคลิปนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนอกจากแม่งกินกันอยู่นี่แล้วก็ไม่ทำอะไรกันเลยโอเคครับทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้ากับทีมแบบนี้ อี พี หน้าเราจะได้ทีมดีๆนะครับที่ช่วยกันตัดไม้หาไฟไปแล้วครับผมขอบิดไอ้พวกนี้ดีกว่าแล้วทุกคนไม่ไหว